อันนี้เป็นแปลงหอมนะคะ แปลงหอมก็จะมี ต้นกะเพรานะคะ ต้นกะเพราที่มาแซมอยู่กับหอม ต้นกะเพราก็จะมีกลิ่นที่แมลงตัวที่ไม่ชอบนะคะ ที่แมลงตัวที่ไม่ชอบ อันนี้น่าจะเป็นหอมแบ่ง หอมแบ่ง อันนี้ก็จะเป็นหอม
ตัวไหนตัวไหน
อันนี้เป็นแปลงใหม่นะคะ แปลงใหม่
อันนี้ผมสิลองเปิดเบิ่งเหมือนกันแต่ว่าสิบ่ได้เปิดแค่สองแปลงนี่เพราะว่าบ่มีผัก นอกนั้น
นี่ค่ะ เพื่อนๆในกลุ่มนะคะ เพื่อนๆในกลุ่ม
มันบ่แห้งปานไหนนะ
นี่การปรุงดินนะคะ การปรุงดิน
แม่นครับ
โอ้ยมันมันต้องเปิดน้ำได้พี่ใจ พี่ใจมันต้องมันต้องเปิดน้ำเนี่ยมันจะมันจะไปจะคือ
ออกมาเถอะแม่
อ๋อถ่ายรูปถ่ายอยากได้ภาพสวยต้องเปิดน้ำน้ำ
ไปเอาให้
เดี๋ยวแม่เขียนแม่หอมเด้อ
เซเว่นมันมันมีสัญญาไหม
เดี๋ยวยังไงก็ไปหา
เซเว่นหนูยังไม่รู้ยังไม่ได้
อยู่ประมาณ
การละระบบระบบน้ำนะคะ
ต้องนัด
น้ำผ่านมือถือนะครับ
วันอะไรแต่ละอาทิตย์ใช่ไหมล่ะน้ำเขา
น้ เบาน้ำอยู่ครับผม
ไม่ได้หดได้บ่ได้แค่
ได้ละ
เอาเอาเอาลงกับงายขึ้นอะไรดีกว่ากัน
ผมผมมักเอาลงครับ ง่ายง่ายขึ้นง่ายลงบ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาหรอกขอให้มันเปียกเนาะ
แม่นอยู่
ต้องเปิดปิดผ่านมือถือนะครับ อันนี้เพิ่นบ่ปลูกเพิ่นก็ได้บ่ได้ปลูก
เป็นหัวนิมิพ่อ เป็นหัวนิมิสปริงเกอร์
เดี๋ยวมันสิอ่อนหน่อยขึ้นครับ
พอมันเป็นหัวนิมิธรรมดาใช่ไหมเป็นหัวนิมิ
เพราะฉะนั้นตัวคุณมันสิดีกว่าเห็นบ่
โตโตเป็นฝอยดีกว่า
ครับแม่นครับเขาเขาสังเกตได้เลย
ตัวเป็นฝอยดีกว่า
ปัญหาปัญหาที่หนูทำเหมือนอย่างเงี้ย
มันเยอะแต่
มันจะร้อน มันไม่อยู่ในนี่มันออกมาข้าง
เนี่ยเขาไปอยู่บ้าน
ๆถ้าแบบนั้นของพ่อแม่โอเค
แต่ผมเห็น
ก็ดี
อืม
ปัญหาคือจะนี่คือว่าไม่ใช่สารเขา
เอ่อ
หัวไอไอหัวหัวคนหมอ
ค่ะ
หัวพ่นหมอก
อันนี้ปิดน้ำแล้วนะคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นกวางตุ้งใช่ไหม
ฝนน่ะบ่ต้องการ
พอพอแววเป็นกวางตุ้งปะคะ
เพราะว่าสลัดชอบ
น่าจะเป็นกวางตุ้งค่ะ
ไม่ชอบความร้อนสลัดจะใช้ช่วงหน้าร้อน หน้านี้เราเปิด
โอเคนะคะ
เพราะว่า